การรักษารากฟันทำไมต้อง X-ray รักษารากฟันคือ การกำจัดเนื้อเยื่อในโพรงประสาทฟันซึ่งถูกทำลาย อักเสบจนติดเชื้อหรือตาย เนื่องจากสาเหตุต่างๆ เช่น ฟันผุ อุบัติเหตุ แล้วทำการอุดปิดคลองรากฟันด้วยวัสดุอุดปิด ทำให้ลดเชื้อที่จะก่อให้เกิดการทำลายกระดูกรอบปลายรากฟัน การรักษารากฟันประกอบด้วยหลายขั้นตอน ผู้ป่วยจำเป็นต้องมาพบทันตแพทย์หลายครั้ง ขั้นตอนในการรักษาคลองรากฟันที่ต้อง X-ray ขั้นตอนแรก X-ray ฟิล์มตั้งต้น วัตถุประสงค์คือ เพื่อประเมินลักษณะคลองรากฟัน และรอยโรคที่ตัวฟันและที่รากฟัน ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้จากทางคลินิก เพื่อเป็นตัวเปรียบเทียบก่อนและหลังการรักษา เพื่อใช้ประกอบการวางแผนการรักษา ภาพนี้เป็นภาพถ่ายรังสีเพื่อแสดงส่วนประกอบของฟัน ได้แก่ ตัวฟัน รากฟัน กระดูกเบ้าฟัน และเห็นเงาดำที่ปลายรากฟันซึ่งเป็นลักษณะของรอยโรค สอง X-ray ฟิล์มวัดความยาวของรากฟัน วัตถุประสงค์ เพื่อประเมินความยาวรากฟันที่ถูกต้อง โดยใช้ร่วมกับเครื่องวัดความยาวราก โดยในการรักษารากฟัน เราจะใช้ความยาวนี้ในการทำความสะอาด กำจัดเชื้อออกจากคลองรากฟัน และเตรียมคลองรากฟันให้มีลักษณะที่เหมาะสม แล้วทำการอุดวัสดุปิดเข้าไปในคลองรากฟัน สาม X-ray ฟิล์ม Try Main Cone เป็นการ X-ray เพื่อตรวจสอบว่าวัสดุอุดปิดคลองรากฟัน สามารถลงไปถึงความยาวคลองรากฟันที่เตรียมไว้ และมีความคับแน่นบริเวณปลายราก สี่ X-ray ฟิล์ม Trial Pack เป็นการ X-ray เพื่อตรวจสอบว่าสามารถอุดวัสดุอุดปิดคลองรากฟันได้เต็ม แน่น ไม่มีช่องว่าง บริเวณปลายรากฟัน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อซ้ำได้ ห้า X-ray ฟิล์มสุดท้าย เพื่อตรวจสอบว่าสามารถอุดวัสดุอุดปิดคลองรากฟัน ได้เต็มแน่นเต็มคลองรากฟัน ไม่มีช่องว่าง
โรคปริทันต์ทำไมต้อง X-ray โรคเหงือกแบ่งออกเป็น โรคเหงือกอักเสบหรือจินจิไวติส โรคปริทันต์อักเสบหรือเปริโอดอนไตติส โรคเหงือกอักเสบเป็นการอักเสบเฉพาะบริเวณเหงือกเกิดจากการสะสมของคราบจุลินทรีย์ซึ่งมีแบคทีเรียหลายชนิด รวมกันอยู่บริเวณผิวฟันตรงช่องว่างระหว่างเหงือกและฟัน ลักษณะจะมีการอักเสบบวมแดง มีเลือดออกได้ง่าย ลักษณะนี้ไม่พบทางภาพรังสี โรคปริทันต์อักเสบ เกิดจากการสะสมของคราบจุลินทรีย์และก่อตัวกลายเป็นหินปูน มีการทำลายอวัยวะปริทันต์อันประกอบด้วย เหงือก เคลือบรากฟัน เอ็นยึดปริทันต์ และกระดูกรองรับฟัน ลักษณะนี้จะพบการเปลี่ยนแปลงทางภาพรังสี ภาพนี้แสดงการเปลี่ยนแปลงจากโรคเหงือกอักเสบ ลุกลามไปเป็นโรคปริทันต์อักเสบ โดยแสดงลักษณะการเปลี่ยนแปลงของกระดูกจากปกติและมีการลุกลาม จนเป็นโรคปริทันต์ซึ่งมีการละลายตัวของกระดูกมากขึ้น ลักษณะของอวัยวะปริทันต์ที่ปกติ สันกระดูกเบ้าฟันจะอยู่ระดับเดียวกับคอฟัน และมีช่องว่างเอ็นยึดปริทันต์โดยรอบหนาสม่ำเสมอ สันกระดูกเบ้าฟันที่มีการละลายแบ่งออกเป็นสองอย่าง หนึ่ง การละลายในแนวนอน หรือ horizontal bone loss จะมีการละลายตัวของสันกระดูก ลงไปต่ำกว่าคอฟันในระดับเท่ากัน สอง การละลายของกระดูกในแนวตั้ง หรือ vertical bone loss มีการละลายตัวของกระดูกในแนวตั้งจากคอจากคอฟันลงไปรากฟัน เพราะฉะนั้นการถ่ายภาพรังสีจึงมีบทบาทสำคัญในทางทันตกรรม เพื่อนำมาซึ่งการวินิจฉัยและการรักษาที่ถูกต้อง